สวัสดีค่ะ พามาชมดอกว่านสี่ทิศนะคะ ยามเย็นนะคะ ลมแรงๆนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมมีนามว่าอมอรีนะคะ ตัวนี้อมิงโกนะคะ ข้างบนนะคะเตชิกนะคะ ตัวลายๆนั่นมิเนว่านะคะกำลังจะบานนะคะ มาแนะนำบางตัวนะคะ ตัวสีชมพูนะคะนีออนนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ ฝนจะมาแล้ว ตัวนี้ดอกใหญ่สวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ออกข้างๆหัวนะคะ กำลังจะบานอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พามาชมคร่าวๆนะคะ พามาชมดอกว่านสี่ทิศยามเย็นนะคะ นี่ก็ กำลังผ่าขยายสายพันธุ์นะคะ ผ่าหัว แตกออกมา แตกหน่อออกมาให้เราได้ชมดอกแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราขยันผ่านะคะ เดี๋ยวผสมเกสรให้ติดเมล็ดก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ